สวัสดีค่ะ เล่าข่าวหน้าฟีดนะคะ ข่าวที่เราจะนำมาเล่าวันนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับการแจกต้นกล้าฟ้าทะลายโจร กรมวิชาการเกษตรนะคะเขาประชาสัมพันธ์ว่าแจกต้นกล้าฟ้าทะลายโจรให้กับผู้ที่สนใจที่จะปลูกเนี่ยนะคะ คนละไม่เกิน ห้า ต้น แต่ว่าข่าวร้ายตอนนี้เต็มไปแล้ว ก็เปิดให้จองในหน้าเว็บไซต์ก็คือเต็มไปแล้ว เนื่องจากว่าตอนวันที่เจ็ด ที่ผ่านมานะคะ เจ็ด สิงหาเนี่ย คุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เขาก็ไปทำพิธีเปิดการส่งเสริมการปลูกต้นฟ้าทะลายโจรนะ เป็นโครงการนำร่องอะค่ะ ที่จะให้ประชาชนเนี่ยได้ลองปลูกฟ้าทะลายโจร ซึ่งเขาก็จะเตรียมต้นกล้าให้กับ แปด จังหวัดนำร่องเนี่ยทั้งหมด แปดแสน ต้นนะคะ เอาไปปลูก จังหวัดนำร่องก็มีจังหวัดอุทัยธานี นครสวรรค์ พิจิตร เชียงใหม่ เพชรบูรณ์ กาฬสินธุ์ ศรีสะเกษ และสงขลา อันนี้ก็ไม่ทราบว่าเขาเลือกจากอะไรนะคะ ก็คงจะดูพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกับเป็นการส่งเสริมให้ปลูกฟ้าทะลายโจร เพื่อที่จะนำมาผลิตเป็นยา ซึ่งฟ้าทะลายโจรเนี่ยเป็นสมุนไพรไทยที่แบบคนไทยรู้จักมันนานมากแล้วนะคะ เป็นยาเป็นยานะคะ แต่ว่าเป็นยาจากสมุนไพร ขึ้นบัญชีเป็นยา มีสรรพคุณก็คือใช้บรรเทาอาการไข้ก็จะมีรสขมอยู่แล้วนะ แต่ในช่วงที่ผ่านมาเนื่องจากอย่างที่เรารู้กันนะคะ ว่ามีโควิด เป็นโรคใหม่เข้ามายังไม่มียารักษา แต่ว่าเชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ย หรือโควิด สิบเก้า เนี่ย มันก็อยู่ในกลุ่ม ของไวรัสที่ ทำให้เกิดเป็นไข้หวัดอะค่ะ แต่เป็นไข้หวัดที่รุนแรง ก็เลยมีการแบบทดลอง นอกจากกินพาราแล้ว อ่ะ ลองกิน อ่ะ ฟ้าทะลายโจรซิว่าเออเป็นยังไง เพราะฟ้าทะลายโจรก็เป็นยาไทยอยู่แล้ว ก็มี ก็มีการลองกิน ก็บางคนก็หายนะคะ คือยังไม่ได้มีหลักฐานยืนยันหรืองานวิจัยไหนที่ยืนยันนะคะ ว่าฟ้าทะลายโจรเนี่ยรักษาโควิดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือรักษาโควิดได้ดี หรือว่าเป็นยารักษาโควิดไม่ใช่นะคะ แต่ว่าเป็นเหมือนยาสมุนไพรทางเลือกที่อ่ะคุณอยากกินก็กิน เพราะว่ามันก็มันก็กินได้อะเออมันก็เป็นยาสมุนไพร แต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดบางคนถึงแม้ว่าจะเป็นยาที่มาจากสมุนไพร แต่บางคนก็แพ้นะคะ มี มีคนที่แพ้ แล้วก็อ่ะหญิงตั้งครรภ์ให้นมบุตรอย่างเงี้ยก็ไม่ควรทาน แล้วก็ไม่ควรทานแบบมากเกินอะถึงแม้ว่าจะขึ้นว่าชื่อว่าเป็นสมุนไพรนะ แต่มันไม่ใช่แบบแต่ไม่ใช่ว่าอยากจะกินเท่าไหร่ก็ได้อะค่ะ ไม่ใช่ การรับประทานก็รับประทาน ตามที่แพทย์แนะนำ ตามปริมาณที่ ที่ถูกต้องตามที่แพทย์แนะนำอะนะคะ อันนี้คือเว็บไซต์ของกรมวิชาการเกษตรซึ่งเขาเปิดให้ลงทะเบียนไปแล้ว เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวต่อไปอะถ้าเราก็ต้องติดตามข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ ว่าเขาจะเปิดลงเมื่อไหร่ อันนี้ตรงนี้นะคะ ก็คลิกเข้าไป ตอนนี้คือจองเต็มแล้ว หนึ่งแสน ต้นนะคะ ใครที่จองได้แล้วก็สามารถตรวจสอบการลงทะเบียนว่าเราอะได้หรือเปล่า จองได้หรือเปล่านะคะแล้วก็มีสถานที่รับฟ้าทะลายโจรก็จะเป็นพวกสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตต่างๆ ก็จะมีอยู่ประมาณ สามสิบห้า เขต ใกล้ที่ไหนก็คือไปที่นั่น เนี่ยค่ะ เป็นรายละเอียดเขาให้แจ้งความประสงค์ ลงทะเบียนได้คนละไม่เกิน ห้า ต้น ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ใช่ค่ะ แล้วก็เต็มไปแล้วนะคะ แล้วก็ มีจำนวนจำกัดแค่ หนึ่งแสน ต้นเนี่ยค่ะ ดูจำนวนพันทั้งหมด แล้วก็จองไป ได้สอง สองหมื่นกว่าคน เดี๋ยวถ้าเกิดว่าทางกรมวิชาการเกษตรเนี่ยเขาประชาสัมพันธ์ออกมาใหม่ว่าเออมีต้นกล้าเพิ่มนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปประชาสัมพันธ์อีกรอบนะคะ ฟ้าทะลายโจรก็เป็นพืชสมุนไพรอะค่ะ ปลูกแล้วก็ตอนนี้น่าจะเป็นพืชเศรษฐกิจที่กำลังมา เราก็สามารถ ไปส่งแปรรูปเป็นยาสมุนไพรได้ นี่ก็เป็นสาระดีๆนะคะ ที่นำมาเล่าให้ฟัง ถ้าเกิดว่ามีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรนะคะ หรืออยากจะเสนอแนะแนะนำอะไร คอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ